คุณเคยคิดไหมคะว่า ราชสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เปรียบได้กับ ก้อนน้ำลายที่ถูกถมทิ้ง ทำไมกษัตริย์และมหาเศรษฐีในอดีตถึงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อออกบวช เพราะอะไรกาลเวลาจึงไม่คอยใคร วันนี้เราจะไปแกะรอยการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา ในหัตถิปาลชาดกค่ะ อรรถกถา หัตถิปาลชาดก ว่าด้วยกาลเวลาไม่คอยใคร การสละโลกอันยิ่งใหญ่แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บทนำ รอยอดีตแห่งมหาภิเนษกรมณ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางตามรอยอดีตอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เราจะมานั่งอยู่ในจินตนาการ ณ พระเชตวันมหาวิหารที่โอ่อ่าตระการตา ท่ามกลางหมู่กุฎีที่เงียบสงบ รายล้อมด้วยอารามที่ร่มรื่น พระบรมศาสดากำลังประทับอยู่ พร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรม และพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องการสละราชสมบัติครั้งยิ่งใหญ่ของพระองค์เอง หรือที่เราเรียกกันว่า มหาภิเนษกรมณ์ การออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์ แต่แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเสริมด้วยพระสุรเสียงอันกังวาน และเปี่ยมด้วยเมตตาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ชาตินี้เท่านั้นที่ตถาคตได้สละความสุขทางโลก ออกสู่เพศบรรพชิต เพื่อมุ่งมั่นในธรรม แม้ในกาลอดีตอันยาวนาน ตถาคตก็เคยกระทำการออกบวชอันยิ่งใหญ่เช่นนี้มาแล้วเช่นกัน และนั่นแหละค่ะ คือการที่พระองค์ทรงนำอดีตนิทานมาสาธก เพื่อให้เหล่าพุทธบริษัทได้เห็นถึงรอยอดีตแห่งการสั่งสมบารมี และความแน่วแน่ในธรรม ซึ่งเป็นที่มาของหัตถิปาลชาดก ว่าด้วยความจริงอันสูงสุดที่ว่า กาลเวลาไม่คอยใคร ปฐมบท ปณิธานแห่งสองสหาย และการรอคอยบุตร เราย้อนเวลากลับไปในอดีตกาลอันไกลโพ้นค่ะ ณ เมืองพาราณสี นครหลวงที่รุ่งเรืองด้วยอานุภาพ และสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ศฤงคาร ที่นั่นมีพระราชาผู้ทรงพระนามว่า พระเจ้าเอสุการี ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม และพระองค์ก็ทรงมีพระสหายสนิทผู้หนึ่ง ท่านคือพราหมณ์ปุโรหิต ผู้รอบรู้ในไตรเพท มีปัญญาเฉลียวฉลาด และทั้งสองก็ได้ร่วมเป็นสหายกันมาแต่เยาว์วัย พระเจ้าเอสุการี และพราหมณ์ปุโรหิต แม้จะเพียบพร้อมโดยอำนาจ วาสนาและบารมีดุจดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ แต่ก็ยังคงมีความห่วงใยประการหนึ่งที่ค้างคาอยู่ในใจคือ การไม่มีโอรสธิดาเพื่อเสิร์ฟเชื้อสายและราชสกุล ราชบัลลังก์ที่โอ่อ่ากลับไม่มีทายาทผู้มีบุญมาครอบครองต่อไป ลองจินตนาการตามนะคะ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่ในสวนหลวงที่ร่มเย็น ภายใต้เงาไม้ใหญ่ที่ให้ความผ่อนคลาย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแห่งการปกครองบ้านเมือง ทั้งสองจึงได้ปรารภเรื่องทายาทขึ้น ด้วยความรักและความไว้วางใจที่สั่งสมมาแต่เยาว์วัย พวกเขาจึงได้ทำพันธสัญญาอันยิ่งใหญ่ต่อกันว่า หากผู้ใดในเราสองมีบุตรก่อนไซบุตรผู้นั้นจักได้เป็นทายาทผู้เดียว และจักได้ครอบครองราชสมบัติของอีกฝ่ายทั้งหมด เพื่อให้ราชสกุลของเราทั้งสองดำรงอยู่สืบไป นี่เป็นข้อตกลงที่แสดงถึงมิตรภาพอันแนบแน่น และความเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชารัฐในภายภาคหน้า แต่ใครจะรู้คะว่า ข้อตกลงนี้จะนำไปสู่การสละโลกครั้งยิ่งใหญ่ขนาดไหน อิทธิฤทธิ์แห่งการอ้อนวอน ต้นไทรและเทพบุตรทั้งสี่ เวลาผันผ่านไปไม่นาน พราหมณ์ปุโรหิตผู้เฒ่าได้เดินทางกลับไปยังเคหสถานของท่าน ระหว่างทางท่านได้พบกับหญิงเข็ญใจผู้หนึ่ง นามว่าพหุปุตติกะ ซึ่งแปลว่า ผู้มีบุตรมาก นางน่าสงสารยิ่งนัก เพราะมีบุตรชายถึง7 คน แต่กลับไม่มีสามีคอยดูแล พราหมณ์ผู้มีปัญญาจึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า ดูก่อนนางผู้มีบุตรมาก ลูกเหล่านี้ของท่านมาจากที่ใดกันแน่ เหตุใดจึงไม่มีบิดา นางตอบด้วยสีหน้าจริงจังว่า ข้าแต่พราหมณ์ผู้เป็นใหญ่ ลูกเหล่านี้เกิดจากการที่ข้าพเจ้าได้บวงสรวงอ้อนวอนต่อเทพเจ้า ผู้สถิตอยู่ณต้นไทรใหญ่ ที่ตั้งอยู่ชานเมือง ขอให้ท่านบันดาลบุตรมาให้ ข้าพเจ้าจึงได้บุตรเหล่านี้ตามปรารถนา เมื่อพราหมณ์ปุโรหิตได้สดับถ้อยคำนั้น ความหึงอันยิ่งใหญ่ เพื่อพระราชาและตัวเขาเองก็พลันผุดขึ้นในใจ ท่านจึงรีบรุดไปยังต้นไทรใหญ่ต้นนั้น ซึ่งเป็นที่สถิตของรุกขเทวดาผู้มีอานุภาพ ด้วยความเร่งรีบและใจร้อน ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ของพราหมณ์ผู้เป็นใหญ่ เขย่าต้นไทรอย่างแรง พร้อมเปล่งวาจาข่มขู่ด้วยโทสะ ที่เกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าว่า ดูก่อนเทวดาผู้สิงสถิตณต้นไทรนี้ หากท่านไม่สามารถบันดาลโอรสให้แก่พระราชาเอสุการี และเราผู้เป็นปุโรหิตได้ไซเราจะนำเครื่องมือมาโค่นต้นไทรของท่านเสีย แล้วท่านจักไม่มีที่สถิตต่อไป รุกขเทวดาที่สถิตอยู่ในต้นไทรนั้น เมื่อได้ยินคำขู่ก็เกิดความตื่นกลัวอย่างที่สุด เพราะอำนาจของพราหมณ์ผู้เป็นใหญ่ ย่อมมีผลต่อความเป็นอยู่ของตน เทพจึงรีบวิ่งแจ้นขึ้นสู่สวรรค์ชั้นจาตุมาราชิกา เพื่อขอความช่วยเหลือจากท้าวจาตุมหาราช แต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ต่างก็ปฏิเสธที่จะเข้ายุ่งเกี่ยว ด้วยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมและหน้าที่ที่ไม่อาจก้าวก่ายได้ รุกขเทวดาจึงเดินทางต่อไปจนถึงชั้นที่สูงกว่า และในที่สุดก็ได้ไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะเทวราชทรงเป็นผู้มีทิพยจักขุ ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วทรงดำริว่า กาลเวลาได้มาถึงแล้ว ที่เทพบุตรผู้มีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่สี่องค์ ควรแก่การลงมาจุติในครรภ์มนุษย์ เพื่อสร้างบารมีอันเป็นพื้นฐานแห่งการตรัสรู้ในอนาคตกาล ด้วยพระดำริเช่นนั้น ท้าวสักกะเทวราชจึงทรงบัญชาให้เทพบุตรทั้งสี่ลงมาจุติในครรภ์ของภริยาพราหมณ์ปุโรหิต ในเวลาต่อมาภริยาของพราหมณ์ปุโรหิตจึงได้ให้กำเนิดโอรสผู้มีบุญญาธิการถึงสี่องค์ตามลำดับ คือ โอรสทั้งสี่ผู้มีบุญญาธิการคือ หัตถิปาลกุมาร ผู้เลี้ยงช้าง อัสสปาลกุมาร ผู้เลี้ยงม้า โคปาลกุมาร ผู้เลี้ยงโค และอสปาลกุมาร ผู้เลี้ยงแพะ โอรสทั้งสี่ถูกมอบให้ผู้เชี่ยวชาญเพื่อเลี้ยงดูและฝึกฝน เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาก็กลายเป็นชายหนุ่มที่สง่างาม แข็งแรง และมีความสามารถเป็นเลิศ แต่สิ่งที่แตกต่างจากชายหนุ่มทั่วไปในวัยเดียวกันคือ กุมารทั้งสี่ต่างไม่ได้มีความยินดีหรือความปรารถนาในการครองเรือนเลยแม้แต่น้อย จิตใจของพวกเขามุ่งมั่นอยู่กับการแสวงหาความสงบ และการหลุดพ้นจากกิเลส นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่า พวกเขาเกิดมาเพื่อการสละโดยแท้จริงค่ะ
บทที่2ความมุ่งมั่นของหัตถิปาลกุมาร กาลเวลาไม่คอยใคร เมื่อกุมารทั้งสี่เจริญวัยได้ที่ พระเจ้าเอสุการีและพราหมณ์ปุโรหิตก็ทรงตระหนักถึงหน้าที่ตามพันธสัญญา พวกเขาจึงวางแผนที่จะทดสอบความมุ่งมั่นของเหล่าโอรสผู้มีบุญนั้น วันหนึ่ง พระเจ้าเอสุการีและพราหมณ์ปุโรหิตได้แปลงกายเป็นฤาษีผู้ทรงศีล เดินทางมายังที่อยู่ของโอรสขุนโต คือหัตถิปาลกุมาร ผู้ซึ่งได้รับความไว้วางใจให้ดูแลช้างคู่บารมีของพระราชา หัตถิปาลกุมารเมื่อเห็นฤาษีผู้มีอินทรีย์สงบ ก็บังเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าในใจ ปัญญาญาณที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน พลันผุดขึ้น ทำให้เขาตัดสินใจที่จะออกบวชในทันที โดยมิได้ลังเล พราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดาที่ปลอมตัวมา จึงพยายามทัดทานโอรสของตนด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน และเหตุผลทางโลก ลูกรักหัตถิปาล ลูกยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่น ราชสมบัติของพระราชาเอสุการี และสมบัติมหาศาลของเรากำลังรอคอยลูกอยู่ ลูกควรจะครองสมบัติเหล่านี้เสียก่อน ครองเรือนและดูแลวงตระกูลสืบไปเถิด เมื่อถึงวัยชราแล้วค่อยออกบวชก็ยังไม่สาย แต่หัตถิปาลกุมารผู้มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว กล่าวตอบบิดาด้วยปัญญาญาณอันเฉียบแหลม และด้วยคาถาที่สะท้อนถึงความจริงอันเป็นสากลของชีวิต ข้าแต่บิดาผู้เป็นที่รัก กาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่เคยรอคอยผู้ใดเลย ชราและความตายหรือมรณะ ย่อมรุกรานชีวิตของทุกคนอยู่ตลอดเวลา เหมือนไฟที่เผาผลาญเชื้อเพลิง ใครจะรู้ว่าความตายจะมาถึงเราในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ จะมัวรอให้ร่างกายอ่อนแอ ชราภาพ แล้วค่อยออกบวชก็สายเกินไป เพราะขณะนั้นใจอาจถูกครอบงำด้วยความอ่อนแอและโรคภัย ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้เวลาอันมีค่านี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ การบวชในขณะที่ยังมีพละกำลัง และสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เป็นหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้ ด้วยความแน่วแน่และไม่หวั่นไหว หัตถิปาลกุมารจึงตัดสินใจออกบวชในเพศบรรพชิต พร้อมกับเหล่าบริวารของตนในทันที โดยมีบิดามารดาของตนที่ตามมาพบในภายหลัง ต้องจำใจอนุญาตให้บุตรชายทำตามอุดมการณ์อันสูงส่งนั้น มหาปณิธานณริมฝั่งคงคา หลังจากออกบวชแล้ว หัตถิปาลดาบสและคณะก็เดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันกว้างใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ ท้องฟ้ายามนั้นเป็นสีครามสดใส แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำ เกิดประกายระยิบระยับ ดุจเกล็ดเงินนับล้าน หัตถิปาลดาบสมองดูความสงบของผืนน้ำแล้วเริ่มนั่งเพ่งสมาธิ เจริญกสิณเพื่อให้จิตสงบและตั้งมั่น ในสภาวะแห่งจิตที่สูงส่งนั้น ความคิดอันล้ำลึกก็พลันผุดขึ้นในใจของพระดาบส นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่เพียงแต่เราเท่านั้นที่ต้องหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ เราจะต้องเป็นผู้นำทางให้แก่บิดา มารดา น้องทั้งสาม และผู้ที่ติดตามมาทั้งหมด เมืองพาราณสีจะต้องว่างเปล่าด้วยเหล่าผู้มีบุญ เราจะรออยู่ที่นี่เพื่อชี้ทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ด้วยมหาปณิธานนี้ หัตถิปาลดาบสจึงปักหลักบำเพ็ญเพียรอยู่ณริมฝั่งคงคาเพื่อรอคอยการมาสมทบของครอบครัว และบริวารผู้มีบุญต่อไป บทที่ 3 การติดตามของน้องชายทั้งสาม ไม่เอาก้อนน้ำลาย พระเจ้าเอสุการีและพราหมณ์ปุโรหิต เมื่อเห็นบุตรชายคนโตผู้มีคุณสมบัติพร้อมทุกประการ ได้สละราชสมบัติไปแล้วก็รู้สึกเสียดายอย่างยิ่ง ด้วยความไม่ย่อท้อ พวกเขาจึงคิดแผนการที่จะทดสอบบุตรคนรอง คืออสปาลกุมารผู้ดูแลม้า ทั้งสองได้แปลงกายเป็นฤาษีอีกครั้ง เดินทางไปยังเรือนของอสปาลกุมาร พวกเขาพบว่าน้องชายคนรองกำลังให้การต้อนรับอย่างดี และแสดงความสนใจในคำสอนของฤาษีจอมปลอมทั้งสองอย่างจริงจัง พระเจ้าเอสุการีจึงลองเกลี่ยงกล่อมด้วยการเสนอราชสมบัติและอำนาจ แต่เมื่ออัสปาลกุมารได้ทราบข่าวว่า พี่ชายของตนคือหัตถิปาลกุมารได้ออกบวชไปแล้ว เขาก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไม่ต่างจากพี่ชาย และกล่าวด้วยความเด็ดเดี่ยวในท่ามกลางวงสนทนาว่า ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาราชสมบัติและทรัพย์สมบัติใดๆ ซึ่งเปรียบดั่งก้อนน้ำลายที่พี่ชายผู้มีปัญญาของข้าพเจ้าได้ถ่มทิ้งไปแล้ว สิ่งที่ผู้มีปัญญาเห็นโทษและสละแล้ว ผู้อื่นที่ฉลาดก็ไม่ควรก้มลงเก็บ เมื่อพี่ชายของข้าพเจ้าได้เห็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์แล้ว แล้วได้ก้าวเดินไปแล้ว ข้าพเจ้าก็จะบวชตามพี่ชายของข้าพเจ้าเช่นกัน เพื่อมุ่งสู่เส้นทางอันประเสริฐ คำพูดนี้ช่างทรงพลังนะคะ อสปาลกุมารยังคงสอนธรรมแก่บิดาและปุโรหิต ด้วยคาถาที่สะท้อนถึงความทุกข์ยาก และความเป็นมรทยูของกิเลสและสังขาร อันไม่เที่ยงแท้ เขาประกาศเจตนาที่จะบวชพร้อมกล่าวลาอย่างสงบ แม้พระเจ้าเอสุการีจะพยายามเกลี่ยงกล่อมให้ลูกชายรั้งรอ ก็ไม่เป็นผล เพราะลูกชายไม่ต้องการเสียเวลาในการทำความดี และสร้างบารมีแม้แต่วินาทีเดียว ด้วยความมั่นใจในหนทางแห่งการหลุดพ้น อสปาลกุมารจึงออกเดินทางไปหาหัตถิปาลกุมารที่ริมฝั่งคงคาทันที น้องชายคนรองและคนสุดท้อง ความไม่ประมาทคือทางแห่งชีวิต วันต่อมา พระเจ้าเอสุการีและปุโรหิตยังคงไม่หมดความพยายาม พวกเขาเดินทางไปหาโคปาลกุมารผู้ดูแลโค และอจปาลกุมารผู้ดูแลแพะ ด้วยความหวังที่จะได้ผู้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่คำตอบที่ได้รับจากน้องชายทั้งสอง ก็ยิ่งทำให้พวกเขาต้องตระหนักถึงความจริงอันไม่เที่ยงของโลกนี้ โคปาลกุมารกล่าวกับบิดาด้วยความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม ข้าพเจ้าเปรียบดังคนที่กำลังออกตามหาสิ่งที่สูญหายไปนานแล้ว พี่ชายทั้งสองได้บอกทางและชี้ให้ข้าพเจ้าเห็นทางสว่างเห็นการหลุดพ้นอย่างชัดเจนแล้ว ข้าพเจ้าก็จะตามพวกเขาไปโดยไม่รอช้า จะมัวเสียเวลาในโลกแห่งกามนี้ได้อย่างไร และคำตอบของอาจปาลกุมาร น้องคนสุดท้องยิ่งตอกย้ำสัจธรรมแห่งชีวิตว่า กาลเวลาไม่คอยใคร ธรรมดาชีวิตของคนเราไม่รู้เวลาตาย ความตายสามารถมาเยือนเราได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศฆราวาสหรือเพศบรรพชิต ข้าพเจ้าจะไม่รอให้ความตายมาเยือนโดยที่ยังไม่ได้เตรียมพร้อมเพื่อการหลุดพ้น ข้าจะออกบวชเสียเดี๋ยวนี้ เพราะความประมาทคือทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทคือหนทางแห่งอมตะธรรม ดังนั้น โอรสทั้งสี่ผู้มีบุญญาธิการอันยิ่งใหญ่ ก็ได้ละทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์และความมั่งคั่งของโลกไปจนหมดสิ้น เพื่อมุ่งสู่เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรณสำนักของพี่ชายคนโต บทที่ 4 การสละของเหล่าสตรีและปุโรหิต การตัดใยแมงหนุ่ม ในฤดูที่สายลมเริ่มพัดพาความเย็นมาเยือน พรามณีผู้เป็นมารดาได้มองเห็นภาพของฝูงหงส์หนุ่มสาว ที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างองอาจ เหล่าดรุณหงส์เหล่านั้น ตัดใยแมงมุมที่ขวางทางได้โดยไม่ลังเล ด้วยพละกำลังและความมุ่งมั่น พวกมันแข็งแรงพร้อมที่จะออกบินไปสู่เส้นทางใหม่ โดยมีหงส์หนุ่มสาวสองตัวเป็นผู้นำ ฝูงหงส์ที่เหลือก็บินตามไปในทิศทางที่ดรุณหงส์ได้บุกเบิกไว้ ภาพนั้นทำให้พรามณีเกิดความครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง นางกล่าวกับตนเองว่า นั่นแน่เหมือนดั่งนกกระเรียนที่บินไร้สิ่งขวางกั้น เหล่าหงส์ก็พากันบินสู่เสรีภาพ ฉันใดก็ฉันนั้น บุตรชายทั้งสี่ของเราได้ตัดข่ายแห่งกาม กิเลส และความผูกพันในโลกนี้ไปหมดสิ้นแล้ว เราผู้เป็นมารดาจะมัวยึดติดกับสมบัติที่พวกเขาละทิ้งได้อย่างไร เราควรจะไปตามเส้นทางที่พวกเขาเลือกไว้ ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งสันติและมรรคผลนิพพาน นางพรามณีจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ และได้เรียกกลุ่มเพื่อนผู้ติดตามสตรีมาประชุมกัน และทั้งหมดก็เปล่งวาจาพร้อมกันว่า ถ้าเช่นนั้นเราก็จะบวชตามท่านเช่นกัน และเช่นนั้นเหล่าสตรีผู้มีบุญก็สละสมบัติ และพากันไปสู่สำนักของหัตถิปาลกุมาร ขณะเดียวกัน พราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดาของกุมารทั้งสี่ เมื่อเห็นว่าบุตรชายและภรรยาต่างก็ออกบวชตามไปหมดแล้ว ก็ไม่อาจทนเห็นบุตรที่ตนรักละทิ้งทางโลกไป โดยที่ตนเองยังคงวนเวียนอยู่ในกิเลสได้อีกต่อไป ท่านจึงตัดสินใจสละทรัพย์สมบัติทั้งหมด และชักชวนเหล่าพราหมณ์ผู้ติดตามของตนทั้งหมดเข้าบวช ไปสมทบกับครอบครัวณริมฝั่งคงคา
บทที่ 5 อุบายของพระอัครมเหสี บทเรียนจากเนื้อและแร้ง ในขณะเดียวกันที่พระราชวัง พระเจ้าเอสุการีผู้พ่อที่หัวใจเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ได้ยินเรื่องราวการบวชของปุโรหิตและครอบครัว จึงสั่งให้ขนทรัพย์สมบัติมหาศาลทั้งหมดของปุโรหิตมาไว้ที่หน้าลานหลวง พระอัครมเหสี ผู้ทรงพระปัญญาและรอบรู้ในธรรม ได้เห็นดังนั้น จึงทรงคิดหาอุบายที่จะทำให้พระราชาเห็นโทษของการยึดติดในสิ่งที่ผู้อื่นสละแล้ว นางจึงให้คนจัดเนื้อโคและเนื้อสุนัขมาคนละกอง วางไว้ที่หน้าพระลานหลวง ทันใดนั้นก็มีฝูงแร้งจำนวนมาก พุ่งโผลงมาเพื่อแย่งชิงเนื้อเหล่านั้น แร้งที่ฉลาดและมีปัญญา เมื่อได้กินเนื้อที่พออิ่มแล้ว ก็รีบสำรอกเนื้อที่กินออกมาเพื่อลดน้ำหนัก และบินหนีออกจากบริเวณไปได้ง่ายดาย แต่แร้งที่โง่เขลาเห็นแก่กิน กลับกินเนื้อเข้าไปจนหนักอึ้งทำให้ไม่สามารถบินขึ้นได้ และต้องติดอยู่ในข่ายที่คนเตรียมไว้ พระอัครมเหสีจึงทรงจับแร้งตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในข่ายนำมาถวายต่อหน้าพระราชา พร้อมทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมคน แร้งโง่ตัวนี้ย่อมต้องโทษเพราะความโลภของตน เช่นเดียวกัน บุรุษผู้ฉลาดไม่ควรรับสิ่งที่ผู้อื่นเห็นโทษแล้ว และได้ถมทิ้งไว้ ทรัพย์สมบัติที่ปุโรหิตและบุตรได้สละแล้ว เปรียบดังก้อนน้ำลายที่ถูกถมทิ้ง และเปรียบดังเนื้อที่แร้งฉลาดสละแล้ว การที่พระองค์จะรับทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้ เป็นการกระทำของผู้ไม่เห็นสัจธรรม และจะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมอย่างไม่สิ้นสุด พระราชาทรงสดับคำสอนอันคมคายของพระเทวี ก็เกิดความสลดพระทัยอย่างยิ่ง เปรียบดังคนที่กำลังจมอยู่ในโคลนตมแห่งกิเลสแล้ว ได้รับการช่วยเหลือให้ขึ้นมาสู่พื้นดินที่มั่นคง พระองค์ทรงตระหนักในทันทีว่า ความตายจะมาถึงเราในไม่ช้า ราชสมบัติอันเป็นเพียงเครื่องพันธนาการนี้ ไม่คู่ควรแก่เราอีกต่อไปแล้ว เราควรละทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมด และออกบวชเสียในวันนี้ กาลเวลาไม่คอยใคร ความชราและมรณะย่อมวิ่งไล่ตามเราอยู่ทุกขณะจิต บทสรุปแห่งการสละอันยิ่งใหญ่ เมืองพาราณสีที่ว่างเปล่า ด้วยพระดำริที่แน่วแน่และไม่หวั่นไหว พระเจ้าเอสุการีทรงประกาศต่อเหล่าอำมาตย์ว่า และอำมาตย์ทั้งหลายต่างตอบอย่างพร้อมเพรียงและกึกก้องว่า ข้าพระพุทธเจ้าก็จะบวชตามพระองค์เช่นกัน พระราชาจึงทรงสละราชสมบัติให้กับผู้ที่เหมาะสมในลำดับถัดไป และนำบริษัทของพระองค์ทั้งหมดออกไปยังสำนักของหัตถิปาลกุมาร ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อประชาชนในพระนครพาราณสีทราบว่า แม้แต่พระราชาและพระอัครมเหสีผู้เป็นที่รักก็ทรงสละราชสมบัติแล้ว ทุกคนต่างก็เกิดความสลดสังเวชในความไม่เที่ยงของชีวิต และเกิดความศรัทธาในหนทางแห่งการหลุดพ้น ที่เหล่าผู้มีบุญได้เลือกสรรไว้ ต่างคนต่างก็ละทิ้งบ้านเรือน ทรัพย์สิน และทุกสิ่งทุกอย่าง มุ่งหน้าออกจากพระนครพาราณสี จนทำให้เมืองหลวงที่เคยรุ่งเรืองนั้นว่างเปล่า ที่อาสมริมแม่น้ำคงคา หัตถิปาลดาบสได้แสดงธรรมแก่บริษัทที่มาใหม่ทั้งหมด และด้วยความยิ่งใหญ่นี้เอง ท้าวสักกะเทวราชจึงทรงบัญชาให้สร้างอาสมขนาดใหญ่ เพื่อรองรับผู้บวชทั้งหลาย สุดท้ายแล้ว แม้แต่พระราชาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบราชสมบัติ เมื่อเห็นความยิ่งใหญ่ของการสละโลกออกบวชนี้ ก็เกิดความเบื่อหน่ายในราชสมบัติที่ต้องรับมาใหม่นั้นด้วย จึงตัดสินใจเข้าร่วมกับหัตถิปาลดาบส และทุกคนต้องมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญเพียรและเจริญสมาธิภาวนาต่อไป การประชุมชาดก สรุปสาระสำคัญ พระบรมศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาแสดงแล้ว ทรงตรัสสรุปในที่สุดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในปางก่อน ตถาคตก็ออกสู่มหาภิเนษกรมณ์เช่นนี้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว เธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในวัยและเวลา จงเร่งทำความเพียรเพื่อความหลุดพ้นเถิด เพราะกาลเวลาไม่คอยใครโดยแท้ และนี่คือการประชุมชาดกที่น่าอัศจรรย์ค่ะ หัตถิปาลกุมาร ผู้เป็นผู้นำแห่งการบวชอันยิ่งใหญ่ ได้แก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในบัดนี้นั่นเอง ส่วนน้องชายทั้งสามก็คือพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระอนุรุทธะ บิดามารดาก็คือพระพุทธบิดาและพระพุทธมารดา นี่แสดงให้เห็นว่าการสั่งสมบารมีและความแน่วแน่ในการสละโลก เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงทำมาแล้วอย่างยาวนาน หัตถิปาลชาดกนี้จึงเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ตอกย้ำถึงสัจธรรมชีวิตในเรื่องความไม่ประมาท เพราะกาลเวลาไม่คอยใคร ความชราและมรณะคือภัยที่ตามติดชีวิตอยู่ทุกขณะจิต ทรัพย์สมบัติและอำนาจในโลกนี้เป็นเพียงก้อนน้ำลายที่ถูกถมทิ้งโดยผู้มีปัญญาเห็นโทษแล้ว การใช้เวลาในวัยที่เรายังมีพละกำลังและสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพื่อแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร จึงเป็นหนทางที่ประเสริฐที่สุดที่นำไปสู่ความสงบเย็นและอมตะธรรมคือพระนิพพานค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของหัตถิปาลชาดกค่ะ หวังว่าการเดินทางตามรอยอดีตครั้งนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเห็นคุณค่าของการทำความดีในทุกขณะจิตนะคะ ก่อนจากกัน ฝากติดตามช่องของเรา กดไลค์และกดแชร์เรื่องราวธรรมะดีๆ แบบนี้ ไปให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีค่ะ